โอ้โหมานะเดี๋ยว แปดสี่โอ้โหเพื่อน ไปละโอ้โห ไหลๆเลยนะ จังหวะนี้โอ้โหจุกๆไปดิเพื่อน คูณ22แล้วนะเพื่อนจังหวะนี้โอ้โหถือว่าโคตรคุ้ม โอ้โห จุกๆกันนะเพื่อนโอ้โห
คำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาพบกับเกมสาวถ้ำอีกนะครับเพื่อนๆมีคนบอกผมมาว่ามันแตกดีเหลือเกิน นี่ผมจะมาลองนะ ผมมีทุนมา300 บาทนะเพื่อนวันนี้ ลองที่ bet 50กันเลยไหม ไป bet 50เลยว่ะเรามาลองหมุนแรกกันดีกว่าเป็นไงไป โอ้โหหมุนแรกก็เข้าเลยนะเพื่อน แล้วครับโอ้โหหน้าใหญ่เพื่อนโหจุกๆไปเลยจังหวะนี้โอ้โหจุกๆไปเลยครับเพื่อน จังหวะนี้นะ โอ้โห super mega ไปเลยนะแค่หมุนไม้แรกเนี่ยเพื่อน ไปกันต่อดีกว่า ไม้ที่สองนะ โอ้โหไม่มีอะไรเพื่อนไปกันต่อครับจังหวะนี้ โอ้โหหน้าม่วงมานะ วันนี้โอ้โห scatter 3ตัวนะเพื่อนจะมาอีกหรือเปล่านะเราไปลุ้นกันดีกว่า โอ้โหไม่มานั้นเพื่อนแต่ไม่เป็นไร เราได้จุกๆละ ไปกันต่อครับเพื่อนจังหวะนี้โอ้โห scatter จะเข้าหรือเปล่าจะเข้าไหมโอ้โหวายมานะแต่ scatter ยังไม่มา scatter มาแล้ว1ตัวครับเพื่อน10หมุนไปแล้วจังหวะนี้ โอ้โหแตกต่อดูจะมี scatter เข้าอีก1ตัวหรือเปล่าโอ้โหไม่มีนั้นเพื่อนเราได้10หมุนไป ไปดูกันดีกว่า ไปเพื่อน หน้าเจมาครับเพื่อนจังหวะนี้ ไม่มี combo นะ ค่อยๆไปนะเพื่อนจังหวะนี้ ไม่รีบค่อยๆไปค่อยๆไป อ่ะเรื่อยๆนะอันนี้หมุนมันไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนมันเป็นฟรีแต่ได้ก็ดีนะเพื่อนฟรีในฟรี โอ้โหไม่มีอะไรนะเพื่อนรอบนี้ ไม่เป็นไรครับ เราจะกำไรอยู่เพื่อนเล่นได้ ไปนะโอ้โห น่ารักเชียวไปไม่เป็นไรเพื่อน ได้น้อยเราลองไปเพิ่ม bet ดีกว่า bet ละ100 บาทไปเลยลองไป จังหวะนี้โอ้โหไม่มีอะไรนะเพื่อนไปอีกที โอ้โหเพื่อนหน้าแดงเข้าจังหวะนี้ scatter 3ตัวแล้วเพื่อนโอ้โหมาจังหวะนี้ มาอีกตัวหรือเปล่าจะเข้าฟรีหรือเปล่า โอ้โหเข้าฟรีไปดิเพื่อนจังหวะนี้ จัดไป อ๋อ มานั้นเพื่อนเอามาลองกันดีกว่า10หมุนนะเพื่อนเหลือ8แล้ว ไม่มีอะไรเหลือ7แล้วเพื่อน โอ้โห หายไปเลยจังหวะนี้ แถมเนี่ย ไม่มีอะไรเพื่อนเหลือ5หมุนแล้ว โอ้โหหน้าเคเข้าจังหวะนี้จะไหลหรือเปล่า โอ้โหไม่ไหลนะเพื่อนยังไม่ไหลนะ โอ้โหมาต่อหน้า10หน้าเคโอ้โหหน้าเคเข้าอย่างนี้วายมา โอ้โหไม่มีอะไร ถือใช้ได้อยู่นะดีตาคี โอ้โหวายเข้าโอ้โหหน้าใหญ่เพื่อนจังหวะนี้10มาต่อหรือเปล่าโอ้โหหน้าฟ้าก็เข้า โอ้โห 1,700นั้นเพื่อนรอบนี้ โอ้โหเพื่อนไป33จังหวะนี้คูณ16แล้วโอ้โห โอ้โห33นั้นเพื่อนจังหวะนี้ แตกเยอะมาก ปีครั้งนี้แล้วแตกเยอะมากเพื่อนโอ้โหหน้าเขียวยังไม่หยุดไป1,900คูณ18โอ้โห 23,000แล้วแตกรอบนี้ จุกๆเลยนะเพื่อนๆนะ ลองเพิ่ม bet อีกสักหน่อยไหมเพื่อนผมว่า ไอ้ว่า bet 200ไปเลย โอ้โหเพื่อนๆแล้ว ฟรีเข้า โอ้โหหรือเปล่าเข้าหรือเปล่าจังหวะนี้เพื่อน มาลุ้นนะเข้าหรือเปล่าโอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วฟรี spin เข้าเพื่อนจังหวะนี้ที่ bet 200ไปดูกันดีกว่า ไป จังหวะนี้นะเพื่อนนะ โอ้โห ยังไม่มีอะไรนะ ไม่อะไรนะติดตาติดใจอะไรนะเพื่อนโอ้โหหน้าเคเข้าจังหวะนี้ไปครับ หน้า10ไม่เข้านะ ยังไม่มีอะไรเพื่อนเหลือ5หมุนนะฟรี5หมุนโอ้โหหน้าใหญ่เข้าจังหวะนี้ปึ๊บ โอ้โหไปต่อเพื่อน ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรเพื่อนคูณ6เองมาไปอีกเพื่อน คิวเข้าหรือเปล่าไม่มี combo นะ โอ้โหจังหวะนี้ไม่มีแต่ combo เขาแตกหน้าใหญ่เยอะมากจังหวะนี้ โอ้ หายนะโอ้โหหน้าเคเข้าเอมาหรือเปล่าเอไม่มานะเพื่อน โอ้โห25,000ชิวๆไปเลยจังหวะนี้ ไปนั้นเพื่อน ไป ลองอีกสักทีนึง ไปเพื่อน โอ้โหเข้าฟรีอีกแล้วเหรอจังหวะนี้ โอ้โหเรียบร้อยไปเลยเพื่อนจังหวะนี้เข้าฟรีอีกแล้วครับ โอ้โห มีลุ้นอีกแล้วเราได้ฟรี10แล้วนี่จะได้มีอีกหรือเปล่าโอ้โหได้ลุ้นอีกรอบหนึ่งครับเพื่อนๆไหลๆโอ้โหแค่10หมุนนะเพื่อน ไปดูกันดีกว่า รอบนี้ได้เท่าไหร่ ไปเพื่อน หน้านี้หน้าเจจัดไป โอ้ไม่มีคอมโบนะ โอ้โหหน้าเคมาเพื่อน โอ้ไม่มีอะไรเลย โอ้โหมาแล้วเพื่อนโอ้โหวายเข้า โอ้โหเพื่อนมาอีกแล้ว10ต่อเลยเพื่อนวายมาขนาดนี้ต้องไปแล้วล่ะ โอ้โห จังหวะนี้ครับเพื่อน2,000ไปเหลือ4หมุน ไปดีกว่าเพื่อนโอ้โหมาหน้าเขียว8 4โอ้โหเพื่อน ไปละโอ้โห ไหลๆเลยนะ จังหวะนี้โอ้โหจุกๆไปดีเพื่อน คูณ22นะเพื่อนจังหวะนี้โอ้โหถือว่าโคตรคุ้ม โอ้โห จุกๆกันนะเพื่อนโอ้โห เดี๋ยวต้อง3หมุนแน่เพื่อน ไป แค่นี้ก็จุกแล้วนะเพื่อน โอ้ สุดยอดเลยนะเพื่อนนะ ได้โอ้โห รอบนี้แตกหนักแตกจริง หมุนสุดท้ายเพื่อน ผมว่าพอแค่นี้หวานเพื่อน ใครสนใจอ่ะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นั้นเพื่อน สนใจคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปตามได้นะครับเพื่อนวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีเพื่อนเอาไว้เจอกันใหม่